คลิปนี้ก็พา ทุกคนมาชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะ บรรยากาศตอนสายๆของวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันนี้ก็ สายแล้วก็ เพิ่งจะมาทำคลิปนะ ไม่รู้ว่าจะโหลดลงได้ไหมเพราะเน็ตล่มนะคะ ก็ มาพูดคุยไว้ก่อนทักทายตอนสายๆณเวลานี้นะคะ สายๆเวลานี้ ก็มาทักทายพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FCTP ทุกท่าน สวัสดี FC สายกินสายเที่ยวสายธรรมะนะคะ สายเกษตรทุกสายนะคะ ไม่ว่าจะ เป็น ทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็ มา เพิ่มยอดไลค์ยอดวิวมาให้กำลังใจช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟังมากมาย ก็เพียงแต่มาแสดงความรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ แสดงความรู้สึกของความเดือนนี้ก็เป็นวันแม่เนาะเป็นเดือน ของแม่ ก็แม่ของทุกๆคนก็มีทุกเดือนนั่นแหละนะคะ แต่เดือนนี้เราก็จะเป็นพิเศษหน่อยว่าเป็นเดือนของแม่ ก็ในฐานะที่ เป็นแม่ ฐานะที่เป็นลูกก่อนดีไหมฐานะที่เป็นลูก ก็อยากจะ ให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณแม่ดูแลตัวเอง คุณแม่จะต้องเป็นคน ในภาพฝันของทุกคน ในภาพฝันของทุกคนของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ภาพฝันเหล่านั้นก็คือ อยากให้แม่มีสุขภาพที่ดี เป็นแม่ที่น่ารัก เป็นแม่ที่สวยงาม เป็นแม่ที่มีความ แข็งแรงและน่ารักที่สุดนะนี่คือความเป็นลูก ลูกจะได้รับความอบอุ่นจากคุณแม่ตรงนี้ตรงที่คุณแม่เป็นคนที่มีความน่ารักอ่อนโยนอ่อนหวาน ก็ นี่คือเป็นความต้องการของลูก ในเมื่อเราเป็นลูกเรามีความต้องการแบบนี้ เรายังอยากเห็นแม่เรามีความน่ารัก มีความอ่อนหวาน และมีความอบอุ่นให้กับลูก แล้วก็ เป็นคนที่น่ารักสำหรับลูกเสมอนะคะ คุณแม่เราต้องการแบบนั้น เป็นภาพฝันของเด็กๆที่เราเป็นเด็กเราฝันว่าอย่างนั้น เราก็อยากได้อย่างนั้นนะคะ ในเมื่อเราโตขึ้นมาเราเป็นแม่ เราก็ย้อนนึกไปถึงว่า ความฝันของลูกๆเขาฝันยังไง เราเคยฝันยังไง เราก็มาเป็นแม่เรา ก็ได้รับสิ่งที่เราฝันนั้นมาเก็บไว้ในใจ แล้วก็เราก็อยากจะให้ลูกได้รับสิ่งนั้นตอบแทนจากแม่นะคะ พูดถึงความเป็นแม่นะคะ แม่ก็อยากให้ลูกๆมีความสุข อยากให้ลูกมีความ ร่าเริงแจ่มใส ไม่เครียดไม่คิดมาก เป็นคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานไม่ก้าวร้าว เป็นเด็กที่ดีเป็นที่รักของทุกคนนะคะ เราเป็นแม่เราก็อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น เราก็จะพยายามสั่งสอน อบรมบ่มนิสัยของลูกให้ลูกเป็นเด็กที่น่ารักและให้ลูกเป็นคนที่ดีมีความรู้ ตั้งแต่เล็กจนโตเราก็สอนให้ลูกเป็นเด็กดี <coughs> สอนให้ลูกเป็นเด็กที่น่ารัก พูดจาอ่อนหวาน แม่คือเป็นครูคนแรก สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดในความของคนเป็นแม่ คำพูด กิริยา ความรู้สึกที่เราแสดงออก เราก็ต้องแสดงออกด้วยความอ่อนโยนอ่อนหวาน และลูกมองลูกก็จะจำ เพราะว่าเราเป็นแม่ แม่แบบที่ดีของลูกก็คือ ให้ลูกจำในสิ่งที่แม่ทำ แม่จะต้องเป็นคนที่อ่อนหวาน เป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว พูดจาสุภาพ ให้ลูกได้จดจำนะคะ ให้ลูกได้จดจำ นี่คือความรู้สึกของแม่ นี่คือความรู้สึกของครูภัทรนะ ไม่ใช่ความรู้สึกของคนอื่น ครูภัทรมีความรู้สึกอย่างนี้ แล้วทีนี้พอเราได้เป็นแม่เราก็ทำสิ่งนี้ให้ลูก เราเป็นแม่เราสอนลูกทุกอย่าง สอนให้เขาเป็นคนดี สอนให้เขาเป็นคนรักคนอื่น รักตัวเอง รักในสิทธิของคนอื่น รักในสิทธิของตัวเอง เรารักตัวเองขนาดไหน ต้องให้ความรักกับคนอื่น ได้เท่าที่กับเราก็รักตัวเอง เราจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น เราจะต้องดูแลตัวเองและดูแลเพื่อนเราให้เขาได้รับเหมือนที่เราได้รับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุกคนมีชีวิต ทุกคนมีหัวใจ ทุกคนมีความรู้สึก เหมือนกัน ความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราให้ลูกเรามีความรู้สึกแบบนี้ เราสอนให้ลูกมีความรู้สึกแบบนี้ ลูกเราโตขึ้นมา ลูกเราก็จะเป็นแม่แบบที่ดีของสังคม เป็นคนที่ไม่เบียดเบียนใคร เป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว ไม่พูดหยาไม่พูดจาให้ร้ายคนอื่น เป็นคนซื่อตรง เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนให้เกียรติคนอื่น เป็นคนที่ ให้เกียรติเพื่อน นี่แหละคือสังคมที่น่าอยู่ ครูภัทรเป็นอย่างนี้นะ สอนลูกเป็นอย่างนี้ สอนลูกให้เป็นแบบนี้ ลูกของครูภัทรก็เลยซึมซับสิ่งนี้ เพราะเราคือแม่แบบของลูก แม่แบบยังไง ลูกออกมาก็ต้องเป็นแบบนั้น นี่คือสิ่งที่ครูภัทรคิด และครูภัทรก็ทำแบบนั้น ทำเป็นแม่แบบที่ดีของลูก ลูกเราเกิดมาลูกเราเป็นผ้าขาว ขอโทษนะคะ เป็นผ้าขาวที่เราจะอะไรไปใส่ก็ได้ เราจะเอาสีอะไรไปใส่ก็ได้ เขาเป็นบุคลากรของเรา ต่อไปเขาก็จะเป็นบุคลากรของ ทุกคนของชาติ ของชุมชนทุกคน เพราะฉะนั้น วันนี้ในฐานะที่ครูภัทรเป็นแม่แล้วนะคะ ก็อยากให้ ลูกๆทุกคนจงรำลึกว่า แม่ของลูกก็ทำแบบนี้ ในเมื่อลูกโตขึ้นลูกเป็นแม่ ลูกก็ต้องทำแบบที่แม่ทำ เพื่อจะลงสังคม เพื่อให้สังคมน่าอยู่ต่อไป ไม่มีอะไรที่จะทำให้สังคม บิดเบี้ยว ไม่ก้าวร้าวนะคะ ถึงแม้ว่าสังคมภายนอกเขาจะสอนให้เด็ก ก้าวร้าว แต่ลูกของเรา เราอบรมมาแบบนั้น เขาก็จะซึมซับไปแบบนั้นนะคะ ในฐานะที่ครูภัทรเป็นแม่ ครูภัทรก็อยากจะให้ลูกๆเป็นเด็กดีของทุกคน เป็นเด็กดีของบ้านเมือง และในฐานะแล้วก็อยากจะให้ลูกมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ไม่รวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่รวยไม่เป็นไร ก็ขอให้เราใช้ชีวิตของเราแบบให้เรามีความสุขมากๆ เพื่อชีวิตที่ดีของเราในวันข้างหน้า คนเราถ้ารู้จักพอ ถ้ารู้จักอิ่ม มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปโลภมาก ชีวิตของคนอยู่ได้ไม่นานหรอก ไม่เกิน 80 เฉลี่ยก็ 80 ถ้าเราใช้ชีวิตให้เปลือง มันก็ไม่ถึง เราต้องใช้ชีวิตให้ไม่เปลือง ให้ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ดูแล คนที่เรารัก ให้มีความสุข ให้ใจกันมากๆ ไม่ทรยศกัน ไม่หักหลังกัน เป็นคนดี ดีต่อครอบครัว ดีของต่อพ่อแม่ ดีต่อลูก ดีต่อสังคม และสังคมก็น่าอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ครูภัทรก็ขอฝากไว้แค่นี้ ฝากในความเป็นแม่และเป็นลูกนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงเข้ามาชมคลิปครูภัทรนี่คือ พูดถึงความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะ ความรู้สึกของตัวเองที่ได้ทำมานะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคง ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก <coughs> ขอโทษนะคะ มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกตามความรู้สึกของตัวเอง เรามีช่อง เรามามีอะไรเราก็บอก เรามีอะไรเราก็พูด เราไม่ได้มาอวยตัวเอง เราไม่ได้มาอวย ญาติพี่น้อง เราไม่ได้ออกมาอวยลูก แต่เราพูดคือความจริง ก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ ทุกยอดซับยอดไลค์ยอดวิว จะไม่ให้ท่านผิดหวังครูภัทรถ้าใครต้องการที่เห็นครูภัทรเป็นอย่างนี้ ก็จะได้เห็นแบบนี้แหละ ไม่ก้าวร้าว ไม่ด่าใคร ไม่ทะเลาะกับใคร ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ